โอเคสวัสดีค่ะวันนี้เรามากับแหนมเนือง VT
โอ้ โหนั่นได้เลยบรรยากาศอันนี้ background ได้เลย
background นี่ก็คือเราหั่นเป็นกลมๆนะคะเนี่ยค่ะ หั่นเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีผัก อันนี้เก็บมาจากสวนข้างบ้านคนอื่น นะคะเขาเรียกว่าใบอะไรนะคะ
ชาพลู
ชาพูอันนี้เขาแถมมานะคะเซตนี้ทั้งหมด350 บาทค่ะ VT แหนมเนือง ไม่มีสปอนเซอร์ กินเองจ่ายเองใช่ไหมแม่มาเร็วพร้อมแล้วเนี่ย หนูต้องกินกับแม่รายการกินไปกับป้าเฉิม
มามามากรอบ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 
เร็ว
ไปลูกกินข้าวเถอะกินข้าวต้มกำลังร้อนๆเลย
มา
เออมันต้องเรียกนะ
แม่ห้ามเสียงดังไง เดี๋ยวหนูกินในห้องเลยนะ <laughs> พ่อบอกบรรยากาศได้เลยนี่ก็เราเอาผัก จะเอาผักไว้ข้างล่างหรือว่าเอาใบนี้ไว้ข้างล่างก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะ เอาจานมาสิคะคุณ เฉิม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะมือค่ะ
มานั่งใกล้ๆมานั่งใกล้ๆกัน
มือค่ะ
มานั่งใกล้ๆมือแล้วไม่ใช้จานอันนี้จานเราเองเราภูมิใจนำเสนอมาก
อะไรวะ อยากเข้าไหมลูก
เอาด้วยเหรอ
ทำให้ใหม่ด้วยไปเอาจานมาหนูทำให้หนูทำเป็นแบบเมี่ยงห่อ
มา
เอาเลย
ตาม เนี่ยใหม่
นี่นะคะ
มันกินคำเดียวพอมันบอก
ทำอย่างเงี้ยแล้วทำสวยๆเลย
อ๋อลืมต้องปิด อาร์ตเลยนะจ๊ะ
นี่ก็คือใบ จิ้มนะคะเราไม่เอาถั่ว เพราะเราเอามากลาง
เดี๋ยวโอ๊ตอ่ะ
นี่ แม่จานให้ใหม่
ไหนตังค์อยู่
นี่จานใหม่ ไป
ไปไหน
ให้ใหม่
อ้าวคำหนึ่งพอ เลยไม่เอา
มาดิมาดิ
ใหญ่ไปก็ไม่เข้า
เอา นี่ไปเรา กินเองก็ได้ค่ะ
กินเลยค่ะ
คือเลยแบบ นั่งน้ำใกล้ๆกันเหรอ
ไม่
โอ้ถือว่าลืมใส่พริก ถือว่าไม่เปรี้ยวเลย
ใส่พริกแล้วไม่เปรี้ยวยังไง
เอ้ยลืมต้องใส่พริก ต้องใส่มะนาว ใส่พริกนิดนึง เอ้ยมะม่วงไม่ใช่มะนาวมะม่วงแล้ว แล้วก็แตงกวาหน่อยนึง มาใกล้ๆหนูสิแม่ เอาไปเรื่อย
จานอย่าง
ฮะ
จอน
ไม่ต้องใช้ช้อน
อ่ะจอน
อ๋อช้อนหน่อย อร่อย
นี่มะม่วงอ่ะ
มะม่วง
กินเปรี้ยวๆหน่อย
มะม่วงไม่เปรี้ยวแบบเอามะม่วงไหม
แล้ว
ต้องกินข้าวเนี่ยอร่อย
แค่ขายได้ปืดปืดปืด
เผ็ดว่ะ หูคำใหญ่ไปไหมแม่
ไม่รู้
พ่อไหมทำให้สักคำ กินไปไหมเนี่ย
น่าจะคำเยอะยิงออกมั้ง
คำใหญ่ก็กินทั้งคำใหญ่นั่นแหละ โอ้ อีกชิ้นเดียวพอเผ็ด แตงกวา มะม่วง เอาให้อันนี้มาเยอะเนาะ
อืม
เอ้ยน้องคนนี้มันรู้เรื่องได้ไหมนะ แม่แจ๋เฉย เอาพริกกระเด็นออกมาเนี่ยต้องคำโตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โตเกินลูกเอ้ย
พริกเผ็ดเผ็ด
พ่อกิน
กินได้อันนี้เหรอ
อืม
เปล่าๆเหรอ ทำใช่ไหม
อืม
ใส่อะไรบ้าง
นั่นแหละ
ใส่อย่างเดียวเหรอ
สองอันผักแมว
ผักเอาเกี้ยวไม่ได้
พ่อปิดก่อน ปิดรอบนึงก่อน
อืม
ปิดรอบนึงก่อนให้ใหม่มากินก่อน
ไม่ต้อง
มันไม่ออกกล้อง ปิดปุ่มแดงอ่ะ ปุ่มดำอ่ะ